มั่งแซลแนลครับ มื้อนี้ผมได้มานำไฮ่นำนาพี่น้อง บรรยากาศนำไฮ่นำนาครับ นำไฮ่นำนา นำหนองทาครับผม มื้อนี้ก็ได้ออกมา จากเสียงเรียกร้องคอมเมนต์เมื่อคืนนะครับ ว่าให้ผมมายำปลากระป๋องสู่พี่สู่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ได้มายำปลากระป๋องครับ เริ่มต้นขั้นแรกครับ เปิดปลากระป๋องครับ ปลากระป๋องแซ่บ ปลากระป๋องนัวครับ กินแล้วบ่ขี้แตกครับ กินได้ครับ ผู้ใหญ่กินได้ เด็กน้อยกินดีครับ ปลากระป๋องครับ นี่นะครับ ปลากระป๋องครับ ขั้นตอนที่สอง ซอยหอมครับ หอมกัดสดๆ ได้พี่น้องเอ้ย หอมไหม หอมไหมนะครับ หอมไหม บ่เป็นหอมแก้มดิ หอมผักครับ หอมจากสวนใหม่ๆ นะครับ นี่หอมครับ จาก FC ขอมา ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์ครับ ขอบคุณคอมเมนต์ครับ อันใดบ่ดีก็สิได้เฮ็ดดีต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ หอมครับ หอม ซอยหอมลงไปจักหน่อย นี่ครับ หอมครับ หอมลงไปครับ หอมครับ ต่อไป ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดบ้านเฮาครับ ไร้สารพิษครับ ใบมะกรูดดี ใบมะกรูดเด่น ต้องใบมะกรูดในบ้านเจ้าของครับ เขาก็จับมาเด้อครับเด้อนี่ จับมาเขาก็มาพลิกให้มันเข้ากันจักหน่อย ครับ เขา ใบมะกรูดแซ่บนัวครับ กินแล้วบ่ตายครับ ไร้สารพิษครับ กินเลยครับ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดดีครับ แก้หวัดครับ ใบมะกรูดลงไป ขั้นตอนต่อไปครับ บักพริกครับ บักพริกปลูกเองครับ บักพริกปลูกเองจากสวนครับ คันผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยๆ นะครับเด้อ ส่วนผมเนี่ยมักจัดจ้านอยู่แล้วครับ นี่นะครับ บักพริกครับ ใส่บักพริกลงไป ให้พี่น้องทางไกลหรือทางใกล้ที่ออกบ้านบ่ได้นะครับเด้อ ก็ติดย้อนโควิด โควัดนี่แหละครับ กับเมนูบ้านๆ ครับ กินได้ครับ กินได้ เมนูบ้านๆ ครับ ต่อไปกันบักนาวครับ บักนาวนะครับเด้อ บักนาว อยู่ลงไปครับ บักนาวก็ปลูกเองครับ อยู่หลังบ้านครับ คุณยายเราปลูกนะครับ บักนาวครับ บักนาวครับ บีบลงไปครับ ต่อไปก็สิแม่นหอมแดงครับ หอมแดงครับ อันนี้ซื้อเอาเด้อครับนี่ บ่ได้ปลูกเองครับ มันแพงครับ มื้อนี้ก็พากันออกมาหากินข้าวท่งข้าวท่าครับพี่น้อง เทื่อพี่น้องทางใกล้ทางไกลหรือออกมาบ่ได้ คิดเมนู หรือว่าอยากอิหยัง ออกไปไสก็บ่ได้นะครับพี่น้องนี่ บ่ยากนะครับ ปลากระป๋องในครัวเฮือนเฮาก็มีครับ บักพริกบักนาวเฮาก็ว่าไปครับ นี่ครับ อันนี้หอมแดงครับ ซอยลงไปครับ นี่ครับ ก็สิมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ รถแก่ดินเขาเจ้าแล่นไกลครับ ก็คลิปสดครับ คลิปสด รถแก่ดิน รถแก่หยังแล่นไกลครับ นี่นะครับเด้อ หอมแดงครับ ใส่หลายหั่งดีครับ แก้หวัดครับ แก้ไข้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ กินได้ครับ บ่ตายครับ บ่ตายแน่นอน รับประกันครับ ใครผู้ใดกินหอมแดงตายนี่ มาบอกจ่ามั่งกันเด้อ นี่ครับ หอมแดงครับ หอมแดงครับผม ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้นะครับ ขาดบ่ได้เลย นี่ครับ บักม่วงครับ ยามนี่บักม่วงครับ บักม่วงครับ บักม่วงส้มเฮาเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เมนูอีสานบ้านเฮาครับ กินแกล้มเหล้าหั่งดีพี่น้องเอ้ย เชื่อจ่ามั่งนะครับ เชื่อผมเลย เมนูพิสดารครับ ก็จะให้มีสีสันจักหน่อย ก็ใส่พริกทอดครับ พริกทอดครับ ซอยพริกทอดลงครับ นี่ครับ พริกทอดครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ต่อไปก็น้ำปลาครับ ใส่หลายหั่งดีครับ ใส่หลายกินบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับ ผงชูรสครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายหัวลุกหัวร้อนครับ พี่น้องครับ นี่ก็สิแม่นข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่เกิดมาจากข้าวสารบ้านเฮา ที่เขาเจ้าเฮ็ดจากไฮ่จากนามา แล้วเขาเจ้าเอาข้าวไปสี นำโรงสี แล้วผู้เฒ่าก็สิเอาข้าวมาคั่วในกระทะ บ่ต้องใส่น้ำมันนะครับเด้อ คั่วแล้วแล้วสิเอามาตำครับ ตำให้เป็นผงสิครับ นี่ครับ ข้าวคั่วครับ บ้านเฮาครับ ทุกอย่างบ่ได้ซื้อครับ หาเอานำไฮ่นำนาเฮาก็ได้ครับ นำข้างบ้านข้างเฮือนเฮาก็ได้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเฮาก็สิได้มาชิมครับ หน้าตาของมันครับ นี่ครับ นี่คือยำปลากระป๋องสูตรอีสานบ้านเฮาครับ จากจ่ามั่งนะครับเด้อ จ่ามั่งแซลแนลครับ คนเข้าไปครับ คนเข้าไปครับ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกแล้ว น้ำลายแตกแล้ว สีสันหน้าตาครับ เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลาย ซิมได้เด้อ ซิมได้ครับ ซิมได้ มาเด้อ นะครับ ข้าวเหนียวบ้านเฮาครับ ครับ ข้าวเหนียวบ้านเฮาครับ ข้าวเหนียวครับ ตั้งไปเลยพี่น้องเอ้ย คำนี้เพื่อเอฟซีครับ คำโอโอครับ ครับ แซ่บหลายพี่น้องก็แซ่บหลาย แตง เพื่อแตงไปครับ พริก จังซี่เลยครับ จังซี่เลย สุดยอดครับ สุดยอด มาเด้อ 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 แซ่บแม่ง ตอนบักม่วงพี่น้องเอ้ย พริก คุณนะ เปลือกพริกกี้เฮา เปลือกพริกทอด มาเด้อบัดนี้ เพื่อเอฟซีครับ เพื่อเอฟซีเลยครับ นี่ครับ ยอด หอมครับ หอมครับ แปลกครับ ยอดเลย เต็มปาก ยอด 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 สุดยอด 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 ยอดครับ สุดยอดเลย มักส้ม มักเปรี้ยว มักจ๋าใจ ใส่ลงไปอีก เหี่ยซ้ำเห็นบ่ ซ่างมัน มะนาวมันทันได้ตาย ไข่บุได้มากเผ็ดโอ้ย ปะเกียนแตกพี่น้องปะเกียนแตก จ้าปะเกียนแตกแล้วจ่ามั่งปะเกียนแตกแล้วเห็นไหมนี่ ฮ้อนไหลฮ้อนไหล ขออนุญาตถอดหมวกเด้อพี่น้องเอ้ย ผมหยองๆนี่แหละคือหมวยนี่แหละเห็นไหมนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ คำนี้เพื่อ FC เลยนี่ พูดนะ เฮ้ยคักขนาด เห็นไหมนี่ ข้าวเหนียวลงไป เห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่เห็นไปพี่น้องเห็นไป มาเด้อมาเด้อบัดนี้เด้อใส่เอาเด้อบัดนี้เด้อใส่เอาเด้อ อร่อยหลาย โอเคแตก ยอด ก็ขอ ขอบคุณนะครับเด้อ พี่น้อง FC ไม่เก่าหรือว่า พี่น้องจากทางไกล ที่อุตส่าห์ เข้ามาเบิง เสียสละเวลา เบิงซ่องของจ่ามั่งซ่องใหม่ครับซ่องใหม่ ว่านี่หัวจะหาเฮ็ด เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเขา ก็ได้ลองเบิ่งครับ ถือว่าสุดยอดอยู่ครับเด้อเมื่อวานนี่ก็ขอขอบคุณครับคนเบิ่ง170กว่า ยอดผู้ติดตาม40กว่านะครับเด้อขอขอบคุณหลายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ โรคภัยไข้เจ็บ หลาย โรคโควิด 19นะครับเด้อ เป็นทั่วประเทศมาแห้งกว่าหนังดังอีกพี่น้อง โรคแม่มหยังบุ พี่น้องก็ เก็บตัวอยู่บ้านนะครับเด้อครับฟังตามของกัน ข่าวบอกว่าให้เฮ็ดจังไดเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลเพิ่นก็เป็นห่วงของเฮา ก็ให้พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ ก็อย่าลืมใส่แมสปิดปากเด้อ อย่าลืมใส่แมสปิดปากเด้อ บาดนี้ก็ ระวัง ใส่แมสไว้หรือว่าปกป้องตัวเฮาและคนในครอบครัว ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้จ่ามั่งเลยนะครับเด้อ ก็ สุดท้ายท้ายสุดหรือว่าสุดท้าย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 สุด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  ก็สีมาโจ๊ะๆให้พี่น้องเบิ่งไหม ขอบคุณ FC ที่ติดตาม ที่ขอมา นี่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ กับบักแตง นี่บักแตง เบิ่งเฮียพี่เบิ่งเฮียจ่าดูนี่เบิ่งเฮียจ่าดู จ่าบ่ไหวแล้วจ่าฮ้อน เด้อครับเด้อ คำโบโอ ใส่บักพริก หน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย คักหลายพี่น้องนี่คักหลายคักหลาย หอม หอม หอมหอมผักบ่แม่นหอมแก้มเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เข้าไปนี่หอมนี่ ใส่เข้าไป บักแตง เต็มปาก ขอบคุณครับ